มันนึกว่าอยู o ่ในบ้านเอฟเป็นทุเรียนนักกินเลยหนึ่งสองสามแอคชั่นทำท่เหมือนเหมือนไม่มีกล้องแบบเอออยู่กันเองอะไรเงี้ยโอ้โหเออเนาะไอ้ย่างเงี้ยสองสองอ่ะบอกน่ารักหน่อยดิ ทำหน้าก็ติดกล้องยัดกระเป๋าเลยรโดนด่าถึงชาติหน้าเลยพี่แล้วใครจะด่ามีอ่ะกูไม่น่าชมเลยกูไปและไปขันหนีไปเลยนี่มึงกินีมึงไม่ทานกินค่ะ ทำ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 จะุนทำไมนี่เป็นลูกคินเดียวกันจริมทำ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 ่ำทอทำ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 ทอทำทืทำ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 ท